สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม สามสอง นะครับ จะมา present ธุรกิจคราฟโทเปีย X เตาหินนะครับ ในส่วนของประวัติความเป็นมาคุณสุภชัยนั้นมีธุรกิจต้นน้ำเป็นธุรกิจเนื้อที่บ้าน และมีความฝันอยากทำสุราชุมชน อยากทำธุรกิจเบียร์คราฟต์หรือว่าเป็นโซดาคราฟต์นั่นเองนะครับ และได้พื้นที่ที่หนึ่งใจกลางเมืองพัทยาเลยครับ มีป่าล้อมรอบ เป็นพื้นที่ที่ดีมากเลยนะครับ ในส่วนของ พี เอส ที นะครับ ก็พูดถึงเรื่องตัว P เลย ทางร้านเราได้มีการนำนโยบายคนละครึ่งเข้ามานะครับ ในการใช้ซึ่งทำให้ร้านเรามีจุดแข็งทางด้านนี้ คนที่อยากใช้โครงการนี้ก็จะมาที่ร้านเรานะครับและในส่วนของตัวเองหรือว่าด้านเศรษฐกิจนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเกิดเงินเฟ้อเงินฝืดนะครับทำให้เกิดการชะลอตัวทางธุรกิจนะครับทำให้มีปัญหาทางด้านนี้ครับ แต่ว่าเราอ่ะเพราะมันเป็นช่วงโควิดเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำ Delivery ไปแล้วนะครับ ในส่วนของ S Social สังคมนะครับ ในส่วนเนี้ยเราจะได้ลูกค้ากลุ่มที่อยากผ่อนคลายไม่อยากเที่ยวหนักๆ ไม่ได้อยากจะมาเที่ยวที่พัทยาแบบว่าตืดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถมาที่ร้านของเราได้ เพราะว่าร้านของเรามีบรรยากาศที่ดีจรรโลงใจนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีที่เราใช้นั่นตัว T ที่เราทำก็คือเราทำเมนูเป็น คิว อาร์ Code สามารถสแกนสั่งสแกนซื้อ หรือว่าจะจ่ายเงินก็สามารถสแกนจ่ายทาง คิว อาร์ Code ได้ แต่เราก็ยังรับเงินสดอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ
ปัจจัยภายนอก Five Force นะคะ อำนาจการต่อรองของผู้ค้าวัตถุดิบ ทางร้านได้มีการร่วมลงทุนในการแลกเปลี่ยนโดยซื้อเนื้อจากร้านแฟรนไชส์ทำให้ร้านเนี่ยประหยัดต้นทุนในการเสียค่าแฟรนไชส์และยังได้เนื้อในราคาถูกอีกด้วย สองนะคะ อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อ ร้านของเราได้มีการตั้งราคาที่ไม่สูงมาก ลูกค้าสามารถเข้าถึง จะไม่เกินกำลังการซื้อของลูกค้าค่ะ โดยที่ราคาของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า บาทถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และสามนะคะ ร้านเทียบท่าณศรีราชาค่ะ บรรยากาศดีค่ะติดทะเล และสี่นะคะ พระนครฟิน ร้านเนี่ยมีดนตรีสดให้ feel นั่งชิล เป็นที่นิยมค่ะ ห้านะคะ ตำนานชนค่ะ สถานที่กว้างขวางค่ะ ร้านมีหลากหลายแนวค่ะ
สี่ แรงกดดันจากสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ มีร้านอาหารที่ลูกค้าสามารถเลือกนอกจากร้านปิ้งย่าง และที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือร้านปูเป็นซีฟู้ดพัทยา ร้านอาหารที่เป็นตำนานคู่พัทยา ความอร่อยที่เลื่องชื่อและวัตถุดิบที่สดใหม่ ร้านอาหารตั้งอยู่ริมทะเลใกล้หาดจอมเทียน ห้า การคุกคามจากผู้เข้ามาใหม่ หรือคู่แข่งในอนาคตสามารถเข้ามามีส่วนแบ่งทางการตลาดได้ง่าย และต้องมีเอกลักษณ์ถึงจะอยู่ได้นาน
ความสามารถขององค์กรในส่วนของกิจกรรม Value Chain ที่สามารถสร้างความได้เปรียบให้ร้านเราได้ โดยมีกิจกรรมหลักคือ การนำเข้าวัตถุดิบ ทางร้านมีการสั่งซื้อวัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์โดยตรงจากเจ้าของฟาร์ม และวัตถุดิบประเภทของแห้งและผักสดจากแมคโคร ทำให้ได้วัตถุดิบในราคาที่ถูกและสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย รวมถึงประหยัดต้นทุนได้ และเราใช้ระบบแบบ just in time ในการส่งมอบให้ลูกค้า รวมถึงเรายังมีโซนบาร์และบาร์เทนเดอร์เพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการเครื่องดื่มและเบียร์คราฟต์ที่เป็น signature ของเรา
ต่อมากิจกรรมสนับสนุนเป็นกิจกรรมที่ช่วยกิจกรรมหลักนะคะ ซึ่งมี สอง กิจกรรมที่เห็นผลได้ชัดๆ คือ กิจกรรมแรกกิจกรรมการจัดหาวัตถุดิบ ร้านของเรามีการเลือกรับใช้ระบบ Flash Order ทำให้สะดวกในการจัดการดูแลระบบการรับอาหารของลูกค้า ส่วนกิจกรรมที่สองนะคะ เป็นกิจกรรมสาธารณูปโภค ทางร้านมีการวางแผนปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่เสมอ และมีการวางแผนระยะยาว โดยการใช้ระบบ Digital Footprint ทำให้ลูกค้าสามารถค้นหาร้านเราได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นด้านทรัพยากรค่ะ ทรัพยากรนะคะ แบ่งออกเป็นสองอย่างค่ะ ทรัพยากรที่มีตัวตนด้านการเงินนะคะ จากเจ้าของธุรกิจ สองแสนห้าหมื่น ค่ะ จากผู้ถือหุ้นอีก สองแสน ค่ะ ด้านการตลาดนะคะ ร้านของเรามีเพียงสาขาเดียวที่พัทยาชลบุรีค่ะ และจะมีการทำตลาดออนไลน์ผ่านทาง Facebook และ Instagram ค่ะ ด้านการผลิตนะคะ ร้านของเรามีห้องเก็บความเย็น ตู้เย็น แช่ ตู้แช่เครื่องดื่ม ซีลเลอร์อุณหภูมิค่ะ ส่วนด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ ภายในร้านของเราเนี่ยจะมีพนักงานหลักอยู่ด้วยกัน ห้า คนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านของเรายังมีสวัสดิการให้กับพนักงาน เช่น ประกันสังคม โบนัสประจำปี หรือว่าวันหยุดประจำปีค่ะ ด้านทรัพยากรที่ไม่มีตัวตนนะคะ ด้านการเงินเนี่ยร้านของเรานะคะ จะมีการซื้อวัตถุดิบหลักประเภทเนื้อสัตว์ค่ะ จากเจ้าของจากเจ้าของฟาร์มหรือว่าธุรกิจต้นน้ำ ส่วนด้านประเภทผักสดของแห้งหรือว่าเครื่องดื่มนะคะ เราจะซื้อจากบริษัทและแมคโครค่ะ ด้านการตลาดนะคะ ร้านของเรามีการยิง ad และโปรโมทโฆษณาผ่านเว็บไซต์วงใน หรือว่าเว็บรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ด้านการผลิตนะคะ จะมีการเตรียมวัตถุดิบก่อน เมื่อลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเนี่ย เราก็จะทำออเดอร์ต่อออเดอร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการตรวจสอบคุณภาพ การผลิตแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเป็นประจำค่ะ ด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ พนักงานเนี่ยจะมีหน้าที่ประจำแต่ละตำแหน่งแตกต่างกันไปค่ะ เช่น พนักงานดูแลเตานะคะ จะทำหน้าที่ในการควบคุมไฟแล้วก็ยกเตาให้กับลูกค้าค่ะ ส่วนพนักงานบาร์เทนเดอร์นะคะ จะทำหน้าที่ในการชงเครื่องดื่มแล้วก็ดูแลด้านเครื่องดื่มค่ะ นอกจากนี้นะคะ พนักงานทุกคนเนี่ยยังต้องมีอัธยาศัยที่ดี แล้วก็มีใจการรักบริการนะคะ นอกจากนี้ยังต้องมีความรับผิดชอบด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ
ต่อไปนะคะ ซี พี เอ็ม Matrix ผลรวมของร้านคราฟโทเปีย X เตาหิน มีคะแนนรวมเท่ากับ สามจุดหก ในขณะที่ร้านปูเป็น ร้านไอจีสกายแอนด์เดอะเจนจิมีคะแนนรวมเท่ากับ สามจุดห้าห้า และ สามจุดเจ็ด ตามลำดับ จะเห็นได้ว่าผลรวมของร้านคราฟโทเปีย X เตาหิน มีคะแนนน้อยกว่าร้านอื่นๆ ตาราง ไอ อี Matrix จากการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอก ไอ เอฟ อี อี เอฟ อี ทำให้ผลของตาราง ไอ อี อยู่ที่ช่อง ห้า หรือมีสถานะเป็น เอส เล็ก โอ เล็ก ทำให้ธุรกิจสามารถเจอกับสถานการณ์ที่มีทั้งโอกาส อุปสรรค จุดแข็งและจุดอ่อนได้
ต่อไปนะคะ ตาราง บี ซี จี ของธุรกิจร้านคราฟโทเปีย X เตาหิน เป็นลักษณะของดาว เนื่องจากธุรกิจเรามีสภาวะอัตราการเจริญเติบโตของธุรกิจสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ส่วนแบ่งทางการตลาดเมื่อเทียบกับคู่แข่งนั้นเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ธุรกิจมีกระแสเงินสดเข้ามาจำนวนมากขึ้น และยังคงทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินไปได้อย่างมั่นคง
นะคะธุรกิจคราฟโทเปีย
มากขึ้น
X เตาหิน เป็นผู้นำด้านเนื้อย่างและเครื่องดื่มคราฟต์รสชาติใหม่ๆค่ะ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในปัจจุบัน ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ง่าย และทำให้ธุรกิจดำเนินได้อย่างราบรื่นและเติบโตมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านภารกิจนะคะ ทางร้านมีการรักษามาตรฐานการวัดอยู่เสมอๆ เพื่อคงคุณภาพของสินค้าให้ตรงตามมาตรฐาน มีการพัฒนาเครื่องดื่มคราฟต์ให้มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ผ่านสู่ลูกค้า มีการพัฒนาและรักษามาตรฐานของร้านผ่านการ complain ของลูกค้าอยู่เสมอค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ ด้านผลกำไร ทางร้านต้องการกำไรเพิ่มขึ้น สิบสอง ล้านต่อปีค่ะ และมีการปรับสูตรคราฟต์เบียร์อยู่เสมอ ด้านการตลาด มีการขยายพื้นที่ร้านและเพิ่มสาขาภายใน หนึ่งถึงสอง ปี ด้านพนักงาน เน้นพัฒนาระบบพนักงาน และก็หาแรงจูงใจให้พนักงานค่ะ
การวิเคราะห์ตามหลัก เอส เอ็ม เอ อาร์ ที หนึ่ง ต้องเป็นที่รู้จักในกลุ่มเป้าหมายภายในปี สองห้าหกหก สอง ต้องบริหารพนักงานอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ต้องมีกำไรในปี สองห้าหกหก ไม่ต่ำกว่า สองล้านบาท สี่ มีการพัฒนาสูตรคราฟต์เบียร์และเมนูอาหาร ห้า มีการขยายพื้นที่ร้านภายในปี สองห้าหกหก
กลยุทธ์การเจริญเติบโต หนึ่ง กลยุทธ์มุ่งเน้นการเจริญเติบโตแบบเข้มข้น การเจาะตลาด ร้านคราฟโทเปีย X เตาหินของเรา ใช้ สาม ด้านคือ หนึ่ง กลยุทธ์ผัก ร้านของเรามีการจัดทำโปรโมชั่นลดราคารายการอาหารในวันพิเศษ สอง กลยุทธ์ดึง ร้านของเรามีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ สื่อสารทางการตลาดผ่านสื่อโซเชียลของร้าน เช่น เฟซบุ๊ก สาม การเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ในปัจจุบัน ทางร้านคราฟโทเปีย X เตาหิน มีเพียงแค่หน้าร้านเพียงสาขาเดียว จึงจำเป็นต้องขยายสาขาเพิ่ม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ร้านคราฟโทเปีย X เตาหิน ได้มีการพัฒนาสูตรเครื่องดื่มคราฟต์ต่างๆ และพัฒนาน้ำซอสที่ใช้ในการปิ้งย่างสูตรใหม่ๆ ร้านของเรามีการพัฒนาสูตรเครื่องดื่มรสชาติใหม่เพื่อดูดลูกค้า เช่น คราฟสูตรเลมอนโซดา การพัฒนาตลาดใหม่ เนื่องจากร้านค้าของเรามีเพียงสาขาเดียว ทำให้ลูกค้าที่อยู่บนพื้นที่อื่นๆ ไม่สามารถเข้าถึงร้านค้าได้ จึงมีการขยายสาขาไปในพื้นที่อื่น โดยมีการเพิ่มสาขาและขยายช่องทางเดลิเวอรี่
สองกลยุทธ์การเติบโตจากการรวมตัว การรวมตัวไปข้างหน้า ช่องทางการจัดจำหน่ายโดยที่ไม่ผ่านคนกลางหรือตัวแทนจำหน่าย ทำให้เข้าใกล้ลูกค้ามากขึ้น ส่งผลให้กำไรเพิ่มขึ้น และได้ใกล้ชิดลูกค้ามากขึ้น การรวมตัวย้อนกลับ ร้านของเรามีการนำเข้าวัตถุดิบจากกระบวนการต้นน้ำ คือฟาร์มหมูของคุณศุภชัยเอง ทำให้ได้วัตถุดิบประเภทเนื้อสัตว์ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด และมีความสดสะอาด ทำให้ร้านสามารถบูรณาการกิจกรรมต่างๆ สามารถเข้าใกล้ซัพพลายเออร์ได้มากขึ้น และส่งผลให้ลดต้นทุนได้
กลยุทธ์การเติบโตจากการกระจายธุรกิจ การเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่ที่ไม่สัมพันธ์กับธุรกิจเดิม ร้านคราฟโทเปีย X เตาหิน เป็นร้านปิ้งย่างและเครื่องดื่ม ลูกค้าสามารถที่จะมานั่งชิลได้ด้วยบรรยากาศของร้านที่มีความเป็นธรรมชาติและร่มรื่น ร้านของเราจะมีการเพิ่มธุรกิจใหม่ที่ไม่สัมพันธ์กับธุรกิจเดิม เช่นการทำคอมมูนิตี้มอลล์ มีการนำร้านค้าอื่นๆมาไว้ในพื้นที่เดียวกัน ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าภายในพื้นที่ได้ตลอดเวลา โดยใช้วิธีการทำพันธมิตรกลยุทธ์ทางธุรกิจแบบลงนามสัญญา ทำในรูปแบบการร่วมมือด้านการตลาด ลูกค้าสามารถได้รับความหลากหลายภายในพื้นที่ของเรา ส่งผลทำให้ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น และมียอดขายรวมถึงส่วนแบ่งทางการตลาดที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ